วันศุกร์นี้นะคะเป็นคิวของน้องมาติน นี่เป็นคนดีแห่งเมืองบุรีรัมย์เลยก็ว่าได้ น้องมาตินนะคะช่วยคุณแม่ขายของมาตั้งแต่เด็กๆ ตอนนี้อายุ 13 ปีอะค่ะ ก็มีร้านส้มตำเป็นของตัวเอง สามารถทำรายได้เข้ากระเป๋าได้วันละสูงสุด 2,000 บาท แล้วเงินที่ได้นะคะ ยกให้คุณแม่ทุกบาททุกสตางค์ก็กลายเป็นพ่อค้าส้มตำยอดกตัญญูติดตามเรื่องราวของน้องมาตินได้ในคนดีวันศุกร์สุขใจกันเลยค่ะ วันนี้ดีดี้พาคุณผู้ชมมาดูร้านส้มตำของหนูน้อยสุดขยันและยอดกตัญญูอายุเพียง 13 ปีเท่านั้น มีชื่อเสียงเรียงนามว่าเด็กชายมาตินหวังหนับ หรือน้องมาตินเป็นเจ้าของร้านส้มตำลงขันสาขา 2 ตั้งอยู่ในตลาดไนท์บาซ่าเทศบาลเมืองบุรีรัมย์ค่ะ ทีมงานเรื่องดีๆทั่วไทยของเราไม่รอช้ารีบตรงไปพูดคุยกับน้องมาติน ก็เล่าไปตำไปขายไปก็บอกว่า ช่วยคุณแม่ขายส้มตำมาตั้งแต่อายุ 9 ขวบ แต่ว่าตอนนั้นนะคะช่วยแม่ตำพริกแล้วก็มัดยางถุงส้มตำ ต่อมาคุณแม่ก็จะคอยบอกว่าตำยังไง ให้ใส่เครื่องขนาดไหนปริมาณเท่าไหร่ถึงจะอร่อย ตัวเองก็จะคอยสังเกตครูพักลักจำเรียนรู้จากคุณแม่มาเรื่อยๆ แล้วก็เริ่มลงมือตำเองตอนอายุ 12 ปี ก็รู้สึกชื่นชอบการค้าขายมาตั้งแต่ตอนนั้นเลยอะค่ะ ในที่สุดก็ตำส้มตำช่วยคุณแม่มาโดยตลอด กระทั่งตอนนี้อายุครบ 13 ปีแล้วค่ะคุณผู้ชม คุณแม่เขาก็ไว้วางใจให้น้องมาตินนะ ดูแลร้านส้มตำลงขันสาขา 2 ด้วยตัวเองไปเลยค่ะ ทีนี้เรามาดูกิจวัตรประจำวันของน้องมาตินนะคะ ก็คือก็จะเริ่มตั้งแต่ออกไปจ่ายตลาดเอง เตรียมของตำเอง เก็บเงินเอง ครบจบในคนเดียวจริงๆ ส่วนราคา มาดูกันสักหน่อยถ้าเป็นตำปูปลาร้าตำผสมตำลาวตำไทยตำแตงตำซั่วหรือตำขนมจีนเขาก็ขายเพียงครกละ 25 บาทเท่านั้นดูสิคะแซ่บนัวๆขนาดไหนแต่ถ้าเป็นตำป่าตำทะเลก็จะเริ่มต้นที่ครกละ 35-70 บาท ส้มตำทุกครกนะน้องมาตินเนี่ยเขาจะแถมขนมจีนให้ด้วยคุณผู้ชมโอ้โหแต่ละวันนี้นะคะเขาขายได้เงินนะคะได้เงินเข้ากระเป๋าไม่ต่ำกว่าวันละ 2,300 บาทเลยทีเดียว น้องมาตินเด็กดียอดกตัญญูของเราบอกแบบนี้นะคะว่าเขาชื่นชอบการค้าขายมากเลยปัจจุบันเรียนอยู่ที่โรงเรียนเทศบาล1ค่ะแต่ว่าปีนี้ตัดสินใจเรียนกศน.แทนนะคะเพื่อที่จะได้มาค้าขายได้เต็มที่นะคะและน้องมาตินยังบอกด้วยนะคะว่าเงินที่ขายได้ทุกบาททุกสตางค์เนี่ยตัวเองนะคะจะเอาไปให้คุณแม่เป็นคนบริหารจัดการทั้งหมดไม่ได้เก็บไว้เองค่ะเพราะว่าคุณแม่นะคะก็ต้องดูแลน้องๆอีก2คนด้วยแล้วก็ บอกว่าทุกวันนี้รู้สึกภาคภูมิใจนะคะที่ได้เป็นส่วนหนึ่งในการช่วยเหลือครอบครัวตั้งแต่อายุยังน้อยนะโอ้โหชื่นชมจริงๆค่ะน้องมาตินเก่งมากๆเลยค่ะ ขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมรายการเรื่องดีๆทั่วไทยนะคะคุณผู้ชมอย่าลืมเข้าไปกด subscribe กดกระดิ่งกดไลค์กดแชร์ในทุกช่องทางออนไลน์ของ TNN ช่อง 16 นะคะเพื่อให้ไม่พลาดการติดตามรับชมรายการสดและคลิปวิดีโออื่นๆที่น่าสนใจอีกมากมายเลยค่ะ